พายุลูกใหม่ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะที่ก่อตัวอยู่ตอนนี้ หลายสำนักไม่ว่าจะเป็นของอเมริกานะคะ ก็ได้ให้หย่อมโลกำลังแรงตัวนี้ค่ะ เป็นพายุดีเปรสชันไปแล้วนะคะ และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาเป็นพายุโซนร้อนหลินฟาได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ คาดว่าจะเข้าสู่เวียดนาม ลาว รอยต่อกัมพูชาและไทยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จะเข้ามาทางภาคอีสานก่อนนะคะ จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะคะ ได้แก่จังหวัด อุบลราชธานี มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ ยโสธร สุรินทร์ และก็รวมทั้งนครราชสีมาด้วยนะคะ และในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยก็ยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ จากลมมรสุมค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ได้เฝ้าระวังและติดตามพายุหลินฟานะคะ ที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้ และถ้ามีความคืบหน้ายังไงนะคะ นุ้ยจะรีบแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันเป็นระยะระยะเลยค่ะ ตอนนี้ก็ขอจบพายุลูกใหม่ก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย